คุณณรงค์ศักดิ์มาจากมหาราชจังหวัดอยุธยา
ครับ
คราวนี้ลองกำแบกำแบนะครับ ครับ มือซ้ายจับมือหมอแน่นครับ กำแน่นๆนะครับ โอ้ แน่นมากเลย 3 เดือนผ่านไปฉีดยา แล้วก็ทำกายภาพที่ธาราเวชนะครับ แต่ก่อนพูดไม่ชัดลิ้นแข็ง
ครับ
พี่ณรงค์ศักดิ์ไหนลองพูดให้หมอฟังหน่อย นกกินปลา
นกกินปลา
คนเดินเล่น
คนเดินเล่น
ปลาว่ายน้ำ
ปลาว่ายน้ำ
โอเคครับ สุดท้ายยิ้มหวานให้ผมดูหน่อยนะครับ โอ้โห หวานเลยนะครับ